สำหรับมาตรฐานของการผลิต nuviv นะครับเราใช้มาตรฐานเกรดเดียวกับโรงงานผลิตยาเลยนะครับคือเรามากกว่า GMP แต่เราเป็น GHP นะครับแล้วเรายังได้ ISO 22000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงการที่เราได้มาตรฐานความปลอดภัยของอาหารนะครับที่เรียกว่า HACCP Codex นะครับแล้วก็ ISO 9001 2015 นะครับรวมไปถึงมาตรฐาน GMP ของทางอย.ด้วยนะครับแล้วก็ Green Industry เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวเราใช้เรื่องของการลดมลภาวะโลกร้อนเข้ามาผลิตในกระบวนการนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้รับการรับรองจากคณะกรรมการอิสลามกลางหรือฮาลาลของเรานั่นเองครับด้วยมาตรฐานทั้งหมดนี้นะครับผมการันตีแล้วก็รับรองได้เลยครับว่าเจ้าตัว nuviv ของเราเนี่ยใส่สารครบตรงปกตามอย.แท้จริงนะครับซึ่งตัวแทนทุกคนหรือว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้มาเห็นกันจะๆที่โรงงานของเราเองแล้วนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเราสามารถมั่นใจได้ 100% เลยครับว่าของเราเนี่ยเห็นผลจริงนะครับทุกอย่างใส่ตาม effective dose จริงนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าของเราเนี่ยไร้สารต้องห้ามทั้งหมดครับ